อะไรปินเป็นอะไรปิน โอ้พระเจ้าจอร์จเก่งมากซาร่า เก่งจริงเลย
แม่เหรอ
ปิ่นท้องแล้วครับ
เพิ่งตรวจเจอค่ะ ชัวร์สิคะแม่
ผมเก่งเหมือนพ่อแล้วครับ
ค่ะเดี๋ยวก็คงไปหาหมอค่ะ
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนเลยนะคะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปยัง
เดี๋ยวขออัพนี่แป๊บนึง
อะไรจ๊ะเนี่ย
ปอง พอดีปิ่นนึกขึ้นได้เพื่อนปิ่นแนะนำมาบอกว่ามีคลับสำหรับคุณแม่และลูกน้อยนะที่ดีมากๆเลยชื่อว่า S26 Club เดี๋ยวเราจะแบบโทรไปปรึกษาเขาดีไหมเผื่อว่าระหว่างทางไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้แนะนำเราได้
เออลองดูสิเพื่อนปองก็แนะนำมาเหมือนกันเขาให้คำปรึกษาฟรีด้วย
ดีปะ อ๋อฟรีเหรอนั่งเลยนั่งเลยมาโทรก่อน
อ่า อ่า อืม
งั้นเดี๋ยวเปิด speakerphone เลยนะ
เออ ติดแล้วติดแล้ว
S26 ครับสวัสดีค่ะ พยาบาลธัญนันท์รับสายยินดีให้บริการค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อปิ่นนะคะพอดีว่าเป็นคุณแม่ใหม่ๆเลยอะค่ะเพิ่งตรวจพบว่าตั้งครรภ์นะคะ
อืม อืม
ค่ะ
คือตอนนี้ค่ะอยากทราบว่า อะไรบ้างที่ทำได้แล้วอะไรบ้างที่ห้ามทำบ้างอะค่ะ
ยินดีด้วยนะคะคุณแม่สำหรับคุณแม่ที่เพิ่งทราบว่าท้องเนี่ยก็ต้องรีบไปฝากท้องที่โรงพยาบาล
ค่ะ
เพื่อให้คุณหมอเช็คอีกครั้งนะคะณตอนนี้เนี่ยรบกวนคุณแม่งดดื่มแอลกอฮอล์
งดสูบบุหรี่รักษาสุขภาพและความสะอาดของร่างกายค่ะเพื่อป้องกันโรคแทรกซ้อนแล้วก็ไม่ควรยกของหนักหรือเอื้อมหยิบสิ่งของนะคะ
อืม
แล้วก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ความเครียดจากการทำงานด้วยค่ะ
แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะคะอะไรที่ทานได้บ้างอะค่ะ
เน้นอาหาร5หมู่ค่ะงดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนของหมักดองอาหารรสจัดอาหารที่ไม่มีประโยชน์เช่นของหวานต่างๆนะคะ
นี่ไง อืม
<laughs>
เออขอทราบนิดนึงครับผมของเผ็ดเนี่ยเข้าใจนะครับ คาเฟอีนเนี่ยเข้าใจครับแต่
ค่ะ ค่ะ
ของหวานนะครับทำไมเหรอครับ
สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ฮอร์โมนของการตั้งครรภ์จะสูงขึ้นเรื่อยๆตามอายุของครรภ์ซึ่งฮอร์โมนนี้จะไปต้านน้ำย่อยน้ำตาลคืออินซูลินจากตับอ่อนทำให้อาจเกิดภาวะเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์ได้ซึ่งควรหลีกเลี่ยงของหวานหรืออาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่มากเกินไปค่ะที่สำคัญนะคะคุณแม่ควรดื่มนมที่มีโฟเลตสูงเพื่อพัฒนาการที่ดีของลูกในครรภ์แล้วก็สุขภาพที่ดีของคุณแม่ด้วยค่ะก็ดื่มอย่างน้อยวันละ1แก้วค่ะ
อ๋อพอดีเลยค่ะ อันนี้เราก็ทานมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนอะ
เยี่ยมเลยค่ะคุณแม่ที่สำคัญคุณแม่ควรพบคุณหมอ
ตามนัดทุกครั้งนะคะ
โอ้ยพอดีค่ะพอดีเนี่ยกำลังจะออกไปหาคุณหมอเลยอะค่ะเออยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อุ่นใจขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
หากต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมเรายินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะก่อนไปหาหมอหนึ่งแก้วก่อน
ไวมากเลยนะคะ เพื่อนลูกของเรา Cheers
อืม